ทะสมังโพชฌังคะปริตัง โพชฌังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวานสาทรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพ ฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชังโคสติสังขาโต
ธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเค ลัญเยนาภิปีริโตจุนทัตเถเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโค
สติสังขาโต ธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเครัญเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจะตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชังโค
สติสังขาโตธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจะตถาปเรสมาธุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเครัญเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโค
สติสังขาโตธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโส
ติเต
โหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกรัญเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชฌังโค
สติสังขาโต ธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเค สัตตเทสยิเตจะตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอ
เต
นะสัจวัชเชนะโส
ติเต
โหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเกรัญเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวาน
สาทรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัม
หา
วุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา